แม่เจ้านี่มาปะกับป้าน้องแหมแล้วนะ ในช่องกล้วยไทยอินมาเลเซียนะ <laughs> ลูกมาเจ้าเจ้า เนี่ยการ Assalamualaikum. Jumpa dengan Kak Hawa dalam Kuih Thai in Malaysia. Potong pisang, pisang tak elok. Sembarangan. Aduh. Aduh. จะมาโอ้เรื่องอันคนว่าจะเปิดประเทศ จะเปิดประเทศ เดือนธันวา ว่าจะเปิดประเทศเดือนธันวาแต้มแต้มหู้เนาะ เขาว่าเปิดเปิดแต่ก็ เศรษฐกิจก็ถ้าจะดีขึ้นมาหน่อยหนึ่งละ Dengar orang kata nak buka sempadan. Betul ke tak ke tak tahu. Pisang mai. Pisang mai bila kita ambil mai siam dia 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 tak apa elok kulit dia tu. Ni kulit dia hitam-hitam. Jalan kan cara nak sampai ke kita. Naik turun, naik turun. Tapi tapi kulit dia tebal tau. Kulit dia tebal, mai siam ni kulit dia tebal. Uh, bila ada lalat macam lalat buah kan, dia tak tebuk. Dia tebuk tapi dia tak sampai isi buah. กล้วยกล้วยไทยนะ เปลือกมันหนากล้วยไข่ แต่ว่ามันเสียตรงเนี้ย ไอ้ดำดำนี่เปลือกเปลือกมันดำดำนี่เนี่ยเนี่ยเนี่ย เพราะว่ามันขึ้นลงขึ้นลงอะเนาะกลัวจะถึงมือเฮามันกี่ขึ้นกี่ลงก็บ่ฮู้นะแต่ว่า แต่ว่าแมลงวันทองบ่ใครบ่ใครตอม เวลาเวลามันมา เวลามันเอามามาอย่างก็คนห้อง คนจี้มาไข่นะ มันมัน มันก็บ่ค่อยจะถึงในเนื้อกล้วย เพราะว่า ไอไอ เปลือกมันหนาแต่ว่าเปลือกมันบ่ค่อยงาม อันกล้วยไข่กล้วยไข่ไทย เดี๋ยวให้พอกล้วยไข่ไทย เอ้ย อืมดู กล้วยไข่ ตันได้บ่มมันเหลืองคนเดียวมัน ตันได้บ่ม เหลืองคนเดียวมัน ได้ยินเขาว่าจะเปิดด่านเดือนเดือน เดือนสิบสองนี่เดือนสิบสองมาสุดเนี่ยเดือนธันวานี่ล่ะ แต่ว่าคนบ่ฮื้อไปไกลไปแค่สองกิโลกว่าสองกิโลครึ่ง แต่อย่างอ่ะอินดูด้านนอกเนาะเงียบบ่มีคนมีแต่คน คนในตลาดนั่นแหละ ไม่ค่อยจะมีคน เงียบ แต่ว่าคนต้องฉีดสองเข็มนะ เข็มเดียวเขาบังเข้า ต้องฉีดสองเข็ม เด็กก็น่าจุโจตัวจ้อบางตัวบริมาโซด้านนอก ถ้าเปิดเปิดนี่ขนาด ขนาดว่าได้ยินแค่ได้ยินข่าวว่าเขาจะเปิดด่าน รถตู้มีคนรถตู้นี่มีคนอ่าอย่างจองแล้ว รถตู้มีคนจองอ่ะจะไปเอวอ่ะอุ้ยอะไรอย่างไปรับไปเลย ฟังเอวจะเจอกลัวอยู่ เขานี่ไปเตี่ยแหละปล่อยเขาเปิดไปก่อนปล่อยคนอื่นไปก่อน Kita ni tak pergi ya. Orang buka sempadan pun kita tak masuk ya. Takut ian. Bagi orang buka sungguh-sungguh sampai Hanyai ke Songkhla ke. Bagi dia lama-lama lagi orang buka, ha, baru kita pi. Awal-awal dia tak mau pergi. Dia rasa seyau-seyau. <laughs> Seyau-seyau. Hmm. นี่เลือกเอาอันแกนที่มันบดีบดีนี่ออกไอ้ที่มันเน่าๆเสียเสีย ซ้ำๆอะไรอย่างออก อืมแล้วก็ ตัดแต่งให้มันงามๆมันจะได้ขายได้ดี อืม บัตตันนี่บ่ม ซุกคนเดียวมันอะโด เดี๋ยวเดี๋ยว Nanti nanti uh, sempadan buka ni kalau siapa nak sewa sewa van pun boleh nah. Siapa nak sewa van nanti ni lah. Lah ni jangan lagi takut. <laughs> Bagi orang buka banyak bulan dulu tau, jangan celapak pi. Tapi heran no. No kata orang tak ada duit, orang tak ada duit pergi tengok sempadan kan. Tiap-tiap dululah masa tak tak COVID lagi lah. Orang habang kata orang tak ada duit. Pergi tengok sempadan hari Jumaat kan. Kiu. Orang penuh. Tak ada duit ke mana? Orang pergi jalan sungguh lah siam. Ah. แก่แล้ว แก่แล้ว มันละงอกละงอก <laughs> อย่างก็ ปวดเมื่อยตามข้อตาม เอ็นแกแล้ว อันนี้อันนี้เสื้อเสื้อความจริงเสื้อแขนยาวนะนี่มันทำงานลำบาก เอามีดมาตัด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  <laughs> ไม่ได้ตัดกับคุณติ้นไม่ได้ตัดกับตะไคร้นะเอามีดนั่นเนาะ เอาเอาเอานี่เอาวางลงเอามีดกุ๊ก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 อย่างนี้ <laughs> Dulu dulu dengan ni tangan baju ni kan panjang eh panjang sampai sini. Payah nak buat kerja, nak basuh pinggan, nak basuh tangan, nak buat kerja kena selok. Hmm. Ambil pegang kepui-kepui tak atas kayu tu, pak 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 pak. Jadi pendek. <laughs> Senang nak buat kerja. <laughs> Hmm. อันนี้งามเนาะ งามงามพอนะ เออเว้ยกล้วยไข่งาม cantik ni. Cantik cantik. นะเอากล้วยไปแขวน ตัดเรียบร้อยละ วันนี้ลูกน้องคนใหม่เหมาะมา Orang kerja sehari seorang, <laughs> sehari seorang. <laughs> Orang kerja banyak, Ina dia cuti. Adik tu, ha, orang kerja tetap kat kita tu dia cuti. Ha, dia cucuk kali kedua lah. Dia cuti lama sikit. Lepas tu dia sakit paha. Sakit paha tu laki dia suruh cuti lama lah. Tang paha, tang tangan dia sakit apa? Betih kan. Dia cuti lama tu anak menakan banyak. Sehari seorang, <laughs> sehari seorang. Nak bagi semua, nak bagi dapat duit. Kan? Bukan lah kerja seorang. Dia, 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 dia teng mengam-ngam kan. Ngam no. แต่งก็ต้องแต่งก่อยๆแต่งเบาๆ กำเดียวโดน มีดโดนกล้วย โดนกล้วยแล้วมันจะมีตำนี้แล้วมันจะขายบัดได้ขายบัดงาม อืม
Kita ni
เลย
tak orang tau.
เอ้ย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  อันนี้ อันนี้กล้วย
Dua hari dah. Minta orang pisang kita nak masak.
อันนี้กล้วยอย่างคนห้อง กล้วยฮักมุก นานๆมาที งามงาม
Ngam ngam.
อืมงาม กล้วยหักมุก ภาษามาเลย์ห้องว่า pisang berangan. Eh, bukan. Pisang kelak aja. Kelak aja. Pisang แปลว่ากล้วย Kelak aja นั่นชื่อมัน จะตัดตัด ถ้าบ่บัตัดคนมาหัน จะตัดวางข้างหน้าเขียวบ่ได้บ่ม ปล่อยมันสุกเองปล่อยมันสุกเอง จะวางบนโต๊ะแล้วคนจะซื้อคนหันคนก็ซื้อ ถ้าเขาบอกวางคนก็บ่หันคนก็บ่ซื้อ ไม่ค่อยจะมีมันนี่นานๆนาที Lama-lama mai sekali pisang kelak aja ni. Kekat-kekat tak atas meja tu. Orang nampak, orang belilah. Orang tak nampak, orang tak belilah. Kan nak mai selalu, lama-lama sekali. ขอบคุณจันนะขอบคุณจันหลายนะเจ้า กดไลค์กดแชร์กดซับใจใจ กด subscribe กับป้าน้องนะเจ้า Terima kasih na sudi like, sudi share, sudi subscribe kakwaa na. Siapa nak beli pisang apa-apa mai lah kat kedai kakwaa ni, kat Jalan Teluk Malik ni. Terima kasih.